เดี๋ยวเรามาฟังกันหน่อยมาดูอีกมุมหนึ่งนะครับมุมนี้เนี่ยจะเป็นมุมของเอ่อสองร้อยห้าสิบสวที่เขาสวมเสื้อเหลืองแสดงพลังปกป้องบันนะฮะคุณผู้ชมครับคุณพรเพชรวิชิตชนชัยประธานวุฒิสภาได้นำสมาชิกวุฒิสภาข้าราชการพนักงานราชการลูกจ้างนะครับ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาสวมเสื้อเหลืองร้องเพลงแสดงพลังพิทักษ์สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับที่บริเวณด้านหน้าอาคารสุขประพฤติถนนประชาชื่น คุณพรเพชรเนี่ยกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้นะครับบอกว่าเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าพระมหากษัตริย์ได้ทรงเป็นประมุขได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญทุกฉบับ ซึ่งใน เอ่อ เอ่อขออภัยนะฮะซึ่งในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยก็ได้บัญญัติไว้ในมาตราสองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับแล้วก็คือสาระสำคัญที่คุณพรเพชรพูดก็คือว่ารัฐสภาในที่นี้ต้องรวมถึงวุฒิสภาด้วยและเป็นส่วนหนึ่งของอำนาจอธิปไตยซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงใช้
นะฮะ ใช่ถูกต้องครับ
เอาล่ะ
ฮะ
นะครับเดี๋ยว
เขาอ้างตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของ
เขา
ครับ
อำนาจอธิปไตย
เขาอ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามี
แล้ว
ใช่
เสียงคุณพรเพชรฮะ
เขามาจากการแต่งตั้งที่โดยคสชตั้งกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
อ้างตัวมาแล้วเหรอฮะ
ครับเดี๋ยวเรามาวิพากษ์วิจารณ์และพูดคุยกันต่อเดี๋ยวเราฟังเสียงคุณพรเพชรก่อนฮะ
มันมีความชอบธรรมอะไรกัน
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแถวตรง โบกสะบัดธงอีกรอบหนึ่งครับ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระ
ธิปไตย อันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะครับ ได้บัญญัติไว้ใน รัฐธรรมนูญ ทุกฉบับนะครับ ตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อพศสองสี่เจ็ดห้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปัจจุบันพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ ได้บัญญัติไว้ในมาตราสองนะครับว่าประเทศไทย มี เป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็น ประมุขนะครับ และในมาตราสามนะครับได้กล่าวว่า อำนาจอธิปไตย เป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ ทรงใช้อำนาจ นั้นคืออำนาจนิติบัญญัติผ่านทางรัฐสภา รัฐสภาในที่นี้ ก็ต้องรวมถึงวุฒิสภา วุฒิสภา เป็นส่วนหนึ่งของรัฐสภา
ครับ
คุณพร
ก็
เชิญครับพี่ถึก
อ้างไปเรื่อย แล้วรัฐธรรมนูญก็มีอ่า
ครับ
คืออันนั้นมันเป็นหลักการของรัฐธรรมนูญทุกฉบับ แล้วใครบอกว่าเขาจะเปลี่ยนการปกครองระบอบมันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อืม คือพูดแล้วเธออ่ะ
ไม่มีฮะ
ระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเจ็ดสิบปีเจ็ดสิบเดี๋ยวแปดสิบกว่าปีเปลี่ยนมาตลอด
แปดสิบแปด ครับ
เปลี่ยนรูปแบบมาตลอด
ครับ
จริงๆก็เพียงแต่ก็มี พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมาตลอดใช่ไหมก็คือ
ครับ
แล้วแต่ว่า แต่หลักๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนหลักนะ
ฮะ
ก็ไม่ได้เปลี่ยนหลักพระมหากษัตริย์อยู่เหนืออยู่นอกการเมืองจริงๆใช้คำว่าเหนือการเมืองก็คืออีกอย่างแต่จริงๆในความหมายก็คืออยู่นอกการเมืองอะไร
ใช่
มันก็มันก็ชัดเจนมาตลอดแต่ประเด็นก็คือว่านะ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยรัฐธรรมนูญทุกฉบับมันก็เปลี่ยนได้พวกนี้ก็คือพยายามดันทุลังว่าเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนในข้อความในประเภทรัฐธรรมนูญไม่ได้คือหมวดสองเขาเขียนงั้นมาตลอดอ่ะ
เรื่องจริงหมวดสองหมวดสองก็มีการแก้ไขตลอดนะ
เขาเขียนมาตลอด ไม่ไม่หมวดมาตราสองนี่เขียนอย่างนั้นมาตลอดแต่หมวดสองก็มีการแก้ไขมาตลอด
ฮะ ครับ
ครับ
พวกนี้พยายามที่จะแบบว่าอันนี้คือตาย เราเราก็บอกแล้วเอาปฏิรูปประเทศนี่คือทำลายประเทศเหรอ
คือ
ปฏิรูปการศึกษานี่คือไม่มีการศึกษาปฏิรูปตำรวจคือยุคกรมตำรวจ
อืม
อืมเหรอ
ก็เมื่อปีห้าแปดก็ปฏิรูปไง
คือคือต้องต้องต้องเข้าใจนะคือว่าทั้งหมดเนี่ยมองกันแบบไม่ต้องมีอคติใดๆแล้วก็อย่าไปจิบจับเล็กจับน้อยมาแล้วก็เหมารวมทั้งหมดนะการปฏิรูปสถาบันเนี่ยเป็นเรื่องที่ควรอยู่แล้วต้องมีอยู่แล้วและต้องทำอยู่แล้วโดยปกติ
อืม
ต้องวิวัฒน์ไปพร้อมๆกับโลกใช่ไหมฮะการปฏิรูปสถาบันเป็นการพัฒนาการพัฒนาอย่างเป็นอย่างขนาดใหญ่เนี่ยมันคือการปฏิรูปสถาบันความหมายมันก็คือแค่แค่นี้แหละ
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่การพยายามไม่ให้ปฏิรูปต่างหากมันคือการแช่แข็งสถาบันและทำให้สถาบันไม่สามารถปรับตัวไปกับโลกสมัยใหม่ได้
อืม
อันนี้อันตรายกว่า
ครับ
ทำไมไม่เข้าใจกันก็ไม่รู้
ไม่ไม่คือเราเอาง่ายๆเลยพวกเขาอะ มาจากไหนอะ ก็พวกเขาปกป้องตัวเองที่มาจากการแต่งตั้ง
คือ พูดจริงๆอ่ะเขาใช้สถาบันเป็นเครื่องมือ
เออ พวกเขาก็ปกป้องตัวเองที่มาจากการแต่งตั้งประยุทธ์ตั้ง
เขากลัวประยุทธ์จะออกไปและสองร้อยห้าสิบสวจะโดนโละ
คือ ประยุทธ์กับสองร้อยห้าสิบสวผูกขากันอยู่
อืม
มันผูกขามาด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้เราไม่ต้องแปลกใจเรื่องการแสดงออกเนี่ยแล้วก็
ครับ ครับแล้วก็ตอนท่อนสุดท้ายเนี่ยคุณพรเพชรยังพูดว่าข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมที่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์ลาออกภายในสามวัน คุณประธานวุฒิสภาบอกว่าการออกจากตำแหน่งต้องยึดตามกฎหมายที่มีข้อขั้นตอนถ้าหากนำเฉพาะข้อเรียกร้องมาพิจารณาก็จะเกิดขั้นตอนเปิดโอกาสใช้การดำเนินการนอกกฎหมายหรือเกิดการปฏิวัติได้บ้าไปแล้ว
แต่ปฏิวัติเนี่ยคุณอ่ะก็มีแต่ทหารน่ะ
นายกประกาศลาออกก็มีผลแล้วมันก็เป็นขั้นตอนมันก็ปกติมากรัฐธรรมนูญก็
เนี่ย
เอาเราดูนะ
บอก ห้ามนายกลาออกเหรอ
เมื่อกี้รอ รออ่านท่อนนี้อยู่
เราดูนะทุกครั้งนะ ใช่ไหม เออ คุณทักษิณมีม็อบที่สยาม
ครับ
ม็อบพันธมิตรใหญ่โต ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ด้วยนะผมว่า
ไม่ไม่ไม่ใหญ่ขนาดนี้
คุณทักษิณยุบสภา
ฮะ
ใช่ป่ะ
แล้วตอนนั้นก็ไม่เกิดการปฏิวัตินะ
แต่ก็ แต่ไม่ก็
ณณวันนั้นนะณวันนั้นวันที่คุณทักษิณ
ก็มาขวางกันกระทั่งแบบ
ยุบสภา
ขัดขวางอะไรกันตอนนั้นก็คือบอยคอตเลือกตั้งกันแล้วก็อะไรต่างสุดท้ายก็ แต่สุดท้ายพอจะเลือกตั้งใหม่อีกที ก็รัฐประหาร
ใช่
ใช่ไหมฮะ คุณยิ่งลักษณ์อ่ะ ก็คุณรวมพลม็อบใหญ่คุณบอกอู้ใหญ่กว่าสิบสี่ตุลาอีกผม ผมเห็นแล้วยังไม่เท่านี้หรอก
อืม
เนี่ยก็สุดท้ายแล้วไง คุณยิ่งลักษณ์ก็ยุบสภา
อืม
คุณก็ขัดขวางเลือกตั้ง หรือแม้แต่อภิสิทธิ์เราบอกว่าอภิสิทธิ์นี่มันแย่มากแต่อภิสิทธิ์มันก็ ไปไหนไม่ได้มันก็คือแต่อภิสิทธิ์มันใกล้หมดเวลาแล้ว อภิสิทธิ์ก็เลยยุบสภา
ครับ
ผมถามว่าจริงๆแล้วไอ้ข้อเรียกร้องให้ลาออกมันคือวิถีทางในระบอบประชาธิปไตยหรือเปล่านะ
ระบอบประชาธิปไตยปกติเลย
เป็นประชาธิปไตยปกติ
อืม
ที่ผ่านมามักไม่ค่อยใช้มีแค่พลเอกชวลิตที่ลาออก
เลย
อืม
ใช่ไหมนอกนั้นเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นใครลาออกหรอกแต่ว่ามันเป็นวิธีทางปกติมาก
ครับอ้าวแล้วทำไมคุณพรเพชรถึงกลัวการเกิดการปฏิวัติล่ะ
โอ้
ขู่ไง
ใครจะปฏิวัติเขาครับไม่มีหรอก
ถ้าพลเอกประยุทธ์ออกเนี่ยโดนปฏิวัติแน่
ใครกล้าปฏิวัติประยุทธ์อ่ะ
ก็ถ้าถ้าออกเองไงก็ปฏิวัติเลยไง
ไม่หรือ ไม่เขาเขาเขานึกถึงสมัยคุณ
อ๋อเหรอ ปฏิวัติตัวเองเหรอ
ก็ปฏิวัติหมายถึงว่าพอไม่มีพลเอกประยุทธ์คอยคุมเป็นพวกต่อต้านการปฏิวัติไง
เออ
เออเหรอ
ไม่เขานึกถึงปีห้าเจ็ดหรือเปล่าแบบแบบล่าสุดอะไรเงี้ยพอคุณยิ่งลักษณ์ลาออกปุ๊บก็เลย
ประยุทธ์ไม่ใช่คุณยิ่งลักษณ์ประยุทธ์อยู่กับอำนาจใช่ไหม
ฮะ
พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาบอก นายกแสดงความจริงใจมาแล้วฮะเกมมาแล้ว นายกแสดงความจริงใจ การแก้ปัญหาไม่สามารถดำเนินการข้อเรียกร้องฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไอ้ที่ให้ประยุทธ์ลาออกสามวัน กลไกกลไกบริหารประเทศต้องยึดตามกฎหมาย นายกประยุทธ์เป็นนายกที่มาตามกลไกของรัฐธรรมนูญโอ้โห ทีพวกตัวเองนะฮะ พูดอย่างนี้
หากเป็นข้อเรียกร้องอื่น
แล้วรัฐธรรมนูญโกงด้วย
อาจทำได้แต่ประเด็นนี้ไม่ทราบเป็นไปได้หรือไม่
อ่าบอกว่า ให้ทำประชามติ เช่นนายกลาออกหรือประเด็นแก้รัฐธรรมนูญถุยเนี่ย
โอ้โห
<laughs> ถามไปด้วยเลยฮะทำประชามติถามไปด้วยเลยไล่สองร้อยห้าสิบสวไหม
ใจเย็นครับ
เอาไหม
คือคือนายกจะลาออกไม่ลาออกต้องทำประชามติเหรอแล้วจะมีระบบรัฐสภาไว้ทำเบือกอะไร
เออ <laughs> คือระบบรัฐสภามันก็พิการไปแล้ว คนพวกนี้เนี่ยคือมันจารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์คนที่เป็นสองร้อยห้าสิบสวเนี่ยมัน นะฮะมันน่าอับอายมากนะครับ
น่าอายมากแล้วมันโหอันนี้มันแบบล้าหลังสุดๆแล้วมัน มันเป็นชนวนเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการชุมนุมอย่างกว้างใหญ่ไพศาลแบบวันนี้
ครับ ครับนะฮะ
ยังไม่รู้ตัวอีก
พลเอก
คือการมีสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยเป็นเป็นความทุเรศทุลังของระบบ
ฮะ
แล้วยังไปขวางการแก้รัฐธรรมนูญในเมื่อเดือนที่แล้วอีก
อ่า ครับ
ก็เลยเป็นชนวนเหตุถึงบัดนี้
มันมันก็เลย
ยังไม่รู้ตัว
มันก็เลยยิ่งสุมสุมกองไฟไฟเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย
จริงๆนะ <coughs> พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะจะมีความชอบธรรมกว่านี้เยอะถ้ามีมีสวสองร้อยห้าสิบ
อืม
การมีสวสองร้อยห้าสิบทำให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะแบบนอกๆแบบปลอมๆเนี่ยนะเพียงแค่ปีเดียวก็โดนไล่แล้ว
ใช่ ใช่แล้วมาอธิบาย
เพราะมีสวสองร้อยห้าสิบคนนี่แหละ
คือไอ้หลักเกณฑ์แบบนี้เวลาอธิบายใครอ่ะคนฟังมันก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์แหละมันไม่ยุติธรรมใช่ไหมฮะ
ฮะ